สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจก็อยู่กับอ่าเซเว่นครับ กินอะไรดี ตืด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  สวัสดีครับ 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 เจสสวัสดี เจสสวัสดีน้องเจส เจสสวัสดีครับเดียสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี กับพี่เจเนาะกับพี่เจอ่า สาเลอปี ว้าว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  ก็ แก้วใหญ่เลยครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี อ่ารีวิวสเลอปี้เนาะ โค้กยังไม่แข็งนะควรอ่าโค้กยังไม่แข็งเนาะ ก็เป็นแก้วนี้แล้วกัน ค่อยๆกดทีละนี้ละนี้ เดียกิติกวิน สวัสดีมอสน้องมอสสวัสดี น้องเจษน้องจีรายุ สวัสดีครับ น้องเจษสวัสดีครับ โรงเรียนเลิกแล้วเหรอ น้องเจษ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ น้องเจษมาแล้ว สวัสดีทุกคน สวัสดีกับพี่เจ